ในการจัดสรรที่ดินทำกินในที่ดินราชพัสดุนะครับ ส่วนเงื่อนไขในรายละเอียดเนี่ยที่ดินของบริษัทชอเกียรติ กับบริษัทวรการฟาร์มเนี่ยเป็นที่ดินราชพัสดุนะครับ ทั้งสองแปลงดังกล่าวเนี่ยในพื้นที่ของบริษัทวรการฟาร์มเนี่ยมีพื้นที่อยู่ประมาณ สามพัน ไร่เศษนะครับ ในปี สี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้จัดไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือพื้นที่ที่จะต้องดำเนินการต่อเนี่ยประมาณอีก หนึ่งพันสามร้อย ไร่นะครับ ส่วนในของบริษัทชอเกียรติเนี่ยพื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าไร่นะครับจัดไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อีกประมาณ แปดร้อย ไร่ ทั้งสองแปลงดังกล่าวเนี่ยตอนนี้บริษัททั้งสองบริษัทเนี่ยได้ยื่นฟ้องศาลปกครองอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นพิจารณาของศาลแล้วก็ศาลปกครองนครศรีธรรมราชเนี่ย ได้แจ้งว่าจะพิจารณาคดีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานี้นะครับ ส่วนผลออกมาประการใดนี่ก็ แล้วแต่ศาลได้พิจารณา ซึ่งในส่วนที่บริษัทได้ยื่นฟ้องเนี่ยเขายื่นฟ้องเพื่อ ขอรับสิทธิการเช่าในส่วนของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ในส่วนของบริษัทโชเกียรติเนี่ย จะเป็นพื้นที่สวนยางพารานะครับในส่วนของบริษัทวรการฟาร์มเนี่ยเป็นพื้นที่ปาล์มทั้งหมดนะครับ ในส่วนของพี่น้องที่เข้าไปอยู่ที่มาหา ท่านผู้ว่าเพื่อจะชี้แจงในเรื่องต่างๆเนี่ย ตอนนี้ได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ของ บริษัทวรการฟาร์มในส่วน หกสิบเก้า ไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดิมเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ทางจังหวัดได้สจพจังหวัดเนี่ยได้พิจารณาเห็นชอบ ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็นพื้นที่รีไซเคิลเพื่อจะเอาวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมามาดำเนินการ และก็ระยะเวลาได้ผ่านมา สองสาม ปีนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ จังหวัดได้เจรจากับทางอบจว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยในเมื่อพี่น้องไม่มีที่พึ่งพิงเนี่ยก็ให้ไปอยู่เป็นการชั่วคราว นะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนั้นอยู่นะครับจนณขณะนี้เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้คืนพื้นที่ตรงนี้ให้กับ ทางธนารักษ์เนื่องจากไม่ได้ใช้ประโยชน์ตามเงื่อนไขนะครับธนารักษ์เนี่ยก็เอามาบริหารจัดการเพื่อจะได้จัดให้กลุ่มพี่น้องที่เข้าไปอยู่พึ่งพิงเป็นการชั่วคราวเนี่ยได้อยู่อาศัยเป็นการถาวร ในเรื่องดังกล่าวตรงนี้เนี่ยส่วนบุคคลที่ได้รับสิทธิการเช่าหรือผู้ที่เข้าไปอยู่ตรงนี้เป็นการถาวรเนี่ยจะได้จะต้องได้รับความเห็นชอบจากศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของจังหวัดนะครับเรื่องนี้ยังไม่ได้นำเข้าศูนย์สจคเพื่อพิจารณาเห็นชอบให้กลุ่มไหนหรือบุคคลที่มีลักษณะกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์อย่างไรเพื่อจะรับสิทธิตรงนี้นะครับ ส่วนประเด็นปัญหาที่ทางกลุ่มของพี่น้องที่มาอยากกราบเรียนท่านผู้ว่าเนี่ย ประเด็นทางที่ผมเนี่ยยังไม่ได้รับว่าจะยื่นข้อเสนออย่างไรบ้างก็อยากให้ทางของกลุ่มได้ ชี้แนะหรือว่ายื่นข้อเสนอเรื่องต่างๆท่านผู้ว่าจะได้รับทราบเพื่อได้ดำเนินการแก้ไขทั้งหมดครับครับ
ขอบคุณ เรียนท่านผู้ว่า ฉัตรป้อง ฉัตรภูติ กับผมสันติสุขจินดา แกนนำกลุ่มเกษตรก้าวหน้า ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรเรียกร้องที่ดินทำกิน ที่เคยมาเรียกร้องที่ดิน ที่ริมแม่น้ำตาปีเชิงสะพานนฤทธิ์ สมัยท่านผู้ว่าธีรยุทธ์เป็นผู้ว่านะครับและการเรียกร้องในครั้งนั้นได้มีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ให้ไปอยู่ในพื้นที่ เพื่อเตรียม สำหรับรองรับการจัดสรรเมื่อคดีถึงที่สุดนะครับ หลังจากเข้าไปอยู่ในพื้นที่ทางกลุ่มประชาชนมวลชนเข้าไปอยู่ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแยกส่วน กันเป็นสองกลุ่ม เดิมที่มาต่อสู้เรียกร้องได้ใช้อยู่ในได้ใช้ชื่อในนามชมรมโคบาล แต่ปัจจุบัน ได้แยกเป็นกลุ่มอีกกลุ่มคือกลุ่มเกษตรก้าวหน้า ซึ่งสิทธิ์ต่างๆที่ทาง เอ็ม โอ ยู ให้ไปในนามของผู้ที่มาเรียกร้องเครือข่าย คนไร้ที่ทำกินนะครับ ตรงนี้ได้เกิดปัญหาขึ้นในการยึดพักพิงในพื้นที่นะครับ ได้เกิดผล กระทบกระทั่ง กันระหว่างมวลชนนะ จึงมีความเดือดร้อน และ สิทธิต่างๆในการเช่านะครับ ซึ่งทางธนารักษ์ พื้นที่ดูแลอยู่นั้น นะครับ ได้เกิดขึ้น ทาง ชุมชนเลยอยากเรียน ถามทางธนารักษ์เกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆตาม เอ็ม โอ ยู แล้วก็ มี การขอยื่นเสนอเช่า โดยใช้ชื่อ ชุมชนสมาชิกชุมชนเสนอเช่าผ่านทางท่านผู้ว่านะครับ ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการจัดสรรที่ดินในพื้นที่สุราษฎร์นะครับ ตลอดระยะเวลาเป็นเวลาสิบปีที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดการล้มลุกคลุกคลานและก็เกิด ปัญหาต่างๆมากมายนะครับวันนี้ผมก็ได้มีแกนนำอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้เริ่มจุดประกายการต่อสู้ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง พวกเราเปลี่ยนมาอาจารย์ใหญ่ในการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับ ที่จะมาแนะนำกับทางท่านผู้ว่านะครับ ซึ่งเป็นแกนนำต่อสู้เรื่องที่ดินมาโดยตลอดนะครับ คือพี่วิชาญเพชรรัตน์นะครับ ซึ่งมาเป็นแกนนำของกลุ่มเกษตรก้าวหน้าในปัจจุบันนี้นะครับ ขอเชิญพี่วิชาญครับ
เอาวัตถุประสงค์เลยผมวิชาญเพชรรัตน์นะครับ ก็เข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรก้าวหน้า ในช่วงนี้หลังจากที่มีข้อตกลงไปแล้วสิบเดือนเต็มที่พี่น้องพักพิงอยู่ในพื้นที่ ปัญหามันเกิดมากมาย แล้วก็มีการ เรียกง่ายๆว่ามองในแง่ ลบก็คือ พยายามที่จะ เราประเมินนะครับว่าเป็นเรื่องการเอาพี่น้องมวลชน ไป ขังไปล็อกไว้ไม่มีความคืบหน้าต่อการจัดการ ไม่ว่าสจคอะไรก็ตาม เลยพี่น้องที่คนจนถ้าคนเข้าใจปัญหาแล้วมองเห็นสภาพจะเห็นความเวทนามาก เลยรวมกัน แล้วก็ยื่น หนังสือในขณะนี้ ซึ่งมีรายชื่ออยู่ พันกว่าคนนะครับ มีหนังสือยื่นพร้อมด้วยรายชื่อขอใช้สิทธิ์ นะณปัจจุบันนี้ขอใช้สิทธิ์ในการเช่าในนามของกลุ่มเกษตรก้าวหน้า ซึ่งบางคน มีชื่อซ้ำซ้อนอยู่ในกลุ่มโคบาลเดิมหรือที่ทำข้อตกลงไว้เดิมแต่ก็ไม่มีการประกาศให้พี่น้องสมาชิกรู้อย่างชัดเจนว่าใครบ้างที่ขอใช้สิทธิ์มาแล้ว นะแล้วไปติดขัดอยู่ต่อเรื่องอะไรที่ชัดเจน ทำให้เกิดความสับสน มีกังวล ว่าสิทธิ์ของเขาจะตกหรือเปล่า เราเลยมีเอกสารยืนยันการขอใช้สิทธิ์ในการเช่าพื้นที่ตรงนี้เพื่อมานำเรียน แจ้งสิทธิ์ไว้ ส่วนที่สองก็คือ ให้สิทธิ์ที่ซ้ำซ้อนกัน ในขณะที่กลุ่มมัน มันถูกสร้างความเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ย วิธีการที่จะได้มาก็เดินไปตาม สาขาผู้นำ ที่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ก็เลยรายชื่อเนี่ยมันจะไปซ้ำซ้อนตรงนั้นเลยแจ้งยืนยันความชัดเจนว่า รายชื่อสมาชิก ที่อยู่ในกลุ่มนี้ถ้าซ้ำซ้อนกับกลุ่มอื่นที่เสนอไปแล้ว นะครับ ขอให้คัดชื่อ ออกจากกลุ่มอื่นเพราะสมาชิกยืนยันชัดเจนที่จะ ใช้ในนามของกลุ่มเกษตรก้าวหน้า ในการโอนสิทธิ์ต่อไป นะครับ ให้ให้คัดชื่อออกเพื่อไม่เกิดการซ้ำซ้อนงั้นพี่น้องจะไปคาดหวังกับทุกเรื่อง แล้วก็ส่งชื่อไปทุกแห่ง อะไรแบบนี้ทางทางเราก็กลั่นกรองกันยาก ตัวที่ ตัวที่สาม ที่ต้องผ่านมาทางผู้ว่าทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่ธนารักษ์ก็ดูแลอยู่ เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวแอบอ้าง ทำให้เกิดความเสื่อมเสีย ของส่วนราชการ อาจจะเป็นวิธีการ ดึง คนเดือดร้อนคนจนเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มตัวเองแต่ก็มีการเรียกเก็บ เงินเพื่อสนองตอบ ในการบริการตรงนั้นอย่างมากมายจนพี่น้องรับไม่ไหว นะ ก็เลยหาเหตุว่าได้รับมอบจากธนารักษ์บ้าง ธนารักษ์ให้ ทางผมเช่าแต่เพียงผู้เดียวเป็นผู้จัดการ แล้วพี่น้องก็เฮโลกันไปด้วยรู้เท่าไม่ถึงการก็ถูกหลอกไปอีกทอดหนึ่ง ก็เลยยืนยันมาว่า รายชื่อตรงนี้เนี่ยเป็นรายชื่อที่ยืนยัน ในการแจ้งสิทธิ์ให้คัดออกจากกลุ่มอื่นๆสำหรับเรื่องรายละเอียดการ ติดขัดต่างๆในเรื่องศาลหรืออะไรก็ตาม หลังจากที่ทราบข่าวว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยศาลปกครองจะชี้ประเด็นใช่ไหมครับ ก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยในวันประชุมใหญ่สมาชิก มันไม่มีในรายละเอียดก็อยากให้เจ้าหน้าที่ธนาเข้าไปแจ้งผล ซึ่งผมมองว่าถ้าให้พี่น้องสมาชิก แปดร้อยคนพันคนเนี่ยออกมาฟัง ที่ศาลากลางหรือที่ใดก็ตามค่าใช้จ่ายของพี่น้องมันสูงมาก นะ มัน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 จนกรอบกันเต็มที ก็คิดว่าถ้าเจ้าหน้าที่ธนารักษ์เข้าไปรถคันเดียวเจ้าหน้าที่สามคนเนี่ยกับพี่น้องรวมกันตรงนั้นเนี่ยจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะแล้วรู้พร้อมๆกันอย่างทั่วถึง และอย่างชัดเจนไม่สับสน ครับนี่เป็นเป็นส่วนประเด็น ของเอ่อวันนี้ในกลุ่มนี้ สำหรับเรื่องการบริหารจัดการที่ดิน ย้อนไปนิดหนึ่งว่ามันเป็นเวลาเกือบสิบปีเต็ม เราอยากเห็นคณะทำงาน ที่มันมีความ กระตือรือร้นเข้มข้น ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นตัวบั่นทอนสารพัดเรื่องที่จะตามมาในเรื่องประเด็นความมั่นคงอะไรก็ตาม แต่ บทบาทที่ผ่านมาสจคเนี่ย บอกกันว่าแทบจะไม่มี สาระสำคัญที่ให้ประชาชนคาดหวังได้ ก็อยากจะเรียนตรงนี้ว่าถ้าสามารถปรับกระบวน ของสจคใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ให้ท่านทบทวนตรงนี้ด้วย ตัวหนึ่งที่เราทราบข่าวมา จะมีการจัดตั้ง จากกระทรวงมหาดไทยเนี่ยให้เป็น คณะทำงานบริหารแก้ปัญหาที่ดินโดยเฉพาะในพื้นที่เลย ถ้าตรงนี้เป็นจริงผมว่าจะลด ภาระของส่วนจังหวัดแล้วไปบริหารศูนย์รวมเพราะพื้นที่มันคาบเกี่ยวทุกส่วนนะครับ มีสปก.มีป่าไม้มีธนารักษ์มีมหาดไทย นะ มันมีของรถไฟอะไรก็ครอบคลุมไปถ้ามีการ จัดตั้งสำนักงานตรงนี้ก็อยากให้ ทางจังหวัดเนี่ยเร่งผลักดันแล้วเราจะทำแผนร่วมกันในการจัดการ ที่ดินให้ถึงมือผู้ยากไร้ตรงนี้เนี่ย ภายในเวลาอันรวดเร็ว สำหรับวิธีการขั้นตอนเนี่ยเราจะนำเสนอต่อไป นั่นตัวหนึ่ง ตัวล่าสุดที่ผมอยาก ที่จะเรียนตรงนี้ว่าในเมื่อ พี่น้องถูกแยกความคิดให้ขึ้นต่ออะไรก็ตามแหละมันมีการ ถือฝักถือฝ่าย นะกระทบกระทั่งกัน เพราะในพื้นที่ที่คับแคบ สมาชิกเดิม สามสี่ร้อย คนอยู่ในพื้นที่หกสิบไร่ จะยกบ้านอยู่อาศัยก็แทบจะ เอ่อเบียดเสียดเยียดยัด แล้วไม่มีหลักประกัน จึงคิดว่า ถ้าจังหวัด มี ที่รองรับให้พัก พี่น้องชั่วคราวเนี่ยในการรอรับการจัดการที่ดินให้ใช้ประโยชน์เนี่ย ที่ใดที่หนึ่ง ที่จังหวัดมองเห็น สักส่วนหนึ่งเพื่อแยกให้ไม่ให้เกิดปัญหาตรงนี้ ในอนาคตอันใกล้แต่ต้องเวลารวดเร็วพอสมควร สักแปลงหนึ่งที่จะให้สมาชิกที่แยกกันตรงนี้เนี่ยได้อยู่กันอย่าง ไม่ไม่ต้อง ทะเลาะกันนะครับ นะถ้าจังหวัด ยังไม่เห็นพื้นที่หรือว่าหลังจากนี้ไปแล้วสิบห้าวันเนี่ย เราจะนำเสนอพื้นที่ เพราะเรามองไว้แล้วแล้วเป็นพื้นที่ไม่ผิดกับกฎหมายหรือระเบียบการของจังหวัดสามารถที่จะ สนับสนุนให้พี่น้องมวลชนเข้าไปพักรออยู่ตรงนั้นได้อย่างสบายใจนะครับเราจะเสนอเข้ามา ก็ผมคงเรียนแค่นี้นะครับในส่วนของผมสำหรับรายละเอียดอื่นๆก็มันมีหลายส่วนที่เข้ามานะครับ
ครับก็เอาประเด็นแรกที่ท่านพูดก่อนนะครับ เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีกลุ่มหนึ่งเข้ามายื่นเอกสาร ไม่ทราบว่ากลุ่มเดียวกับนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นกลุ่มโคโคบาล อันนี้กลุ่มเกษตรก้าวหน้า กลุ่มเกษตรก้าวหน้า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ให้ท่านรองวงศิริ ได้ ผมรับหนังสือเสร็จวันรุ่งขึ้นผมก็ให้เรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาประชุม นะครับ เออ เป็นเป็นกลุ่มโคบาลอะไรหรือเปล่า หรือไงหรือว่า
ลง
อ่ะ
สาม
คนละกลุ่มเลยแสดงว่า ตอนนี้ก็มีหลายกลุ่ม
คนคนละกลุ่มครับเมื่อเมื่อเมื่อ
คนละอำเภอ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันครับ ปัจจุบันนี้แยกแยกส่วนครับพวกผมแยกมาจากกลุ่มโกบาลเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้แยกกิจกรรมแยกส่วน
อ๋อ
แยกกัน
บ้านนาสานี่อันนี้อำเภอเคียนซา
ครับ
อ่าอ๋อ อำเภอเคียนซาในอำเภอมาไหม อ๋อ เอาไป
อ๋อ
อ่า เออแล้วตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเขาทำกินกันอยู่ในที่ดินตรงนี้หรือเปล่าหกสิบเก้าไร่ที่ว่าเนี่ย
ครับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดครับ สำหรับในพื้นที่ หกสิบเก้า ไร่นี้ก็เป็นไปตาม เอ็ม โอ ยู ที่ทาง ตัวแทนกลุ่มได้นำเรียนนะครับก็สืบเนื่องจาก การชุมนุมของพี่น้องที่สะพานนฤทธิ์แล้วก็มีข้อตกลงร่วมที่จะให้ กลุ่มพี่น้องเกษตรกรในส่วนนี้นะครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ หกสิบเก้า ไร่นะครับซึ่งในพื้นที่ หกสิบเก้า ไร่ก็ พี่น้องลงไปอยู่ ก็พยายามก็ในส่วนการประกอบอาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นการ เรียนรู้การดำเนินวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันก็คือว่า ในกลุ่มนะครับเกิดความคิดที่แตกต่างกันนะครับก็เลยมีการแบ่งพื้นที่แยกออกเป็นสอง สองกลุ่มนะครับก็เลยเป็นเป็นที่มาของการที่ว่านำข้อเสนอเพื่อ นำเรียนให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ได้รับทราบในส่วนนี้ในวันนี้ครับผม
อ่ะแล้วถ้ากลุ่มโคบาน เกิดมาอีกจะทำยังไง ในที่แปลงเดียวกันเนี่ยในหกสิบเก้าไร่ เพราะว่าท่านนี่ที่มาวันนี้กลุ่มเกษตรก้าวหน้า ใช่ไหมเดี๋ยวกลุ่มโคบานมาที่มันก็จะทับกันไหม หรือว่าแยกต้องหรือว่าให้ใช้ในพื้นที่เดียวกันในหกสิบเก้าไร่ทั้งสองกลุ่ม
ครับผมโยคิน คำวงศ์ครับอันนี้ผมมีข้อเสนอต่อผู้ว่านะครับแต่ว่าให้เห็นปัญหาหน่อยครับว่าการอยู่ร่วมกันในขณะนี้ไอ้ระหว่างแกนนำที่ขัดกันนะครับเรื่องอุดมการณ์เรื่องในความคิด ในเรื่องของผลประโยชน์ที่เบียดบังประชาชนอะไรก็แล้วแต่ครับแต่พวกผมคิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดก็คือมันมีพื้นที่นะครับที่ธนารักษ์ได้เสนอสจพไว้ว่าเป็นพื้นที่ที่จัดไปแล้วและมีการขาย รายละเอียดอยู่ที่ธนารักษ์ครับมันมีพื้นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับของธนารักษ์ที่สามารถนำมาดำเนินการด้วยโดยไม่ได้ขัดกฎหมายนะครับได้เลยและพี่น้องกลุ่มนี้อยู่ก็อยู่อาศัยเฉยๆไม่ไม่ได้ทำการผลิตอะไรครับ
ได้ได้ทั้งสองกลุ่มพื้นที่ที่ว่า
ครับมียังมีพออยู่ครับ
มี มีพออยู่แล้วทั้งสองกลุ่มไปอยู่อยู่ด้วยกันได้
ครับผม ยังมากครับในที่พื้นที่ครับยังยังมากพื้นที่ยังหลายหลายพันไร่อยู่ครับ ที่อื่นอีกครับที่ใน
ที่อื่นอีก
ที่ธนารักษ์ที่จะเตรียมไว้สำหรับรองรับ นะครับ กลุ่มแต่ถามว่าปัญหานี้ถ้าอยู่ร่วมกันอยู่กันได้ไหม ผมมองว่าถ้าอยู่ด้วยกันมันคงยากแล้วครับเพราะว่าในเรื่องอุดมการณ์ของฝ่ายนำบางกลุ่มเขายั่วยุ นะครับที่จะสร้างปัญหาและก่อความแตกแยกในเรื่อง
อืม
คือไม่ได้ผลประโยชน์ดังที่แกนนำหวังนะครับ มันมีปัญหาเรื่องอุดมการณ์กันด้วยครับ
เออ
ทีนี้
อย่างนี้อาจารย์ผมอยาก คือผมไม่ คือไม่ทราบมาก่อนนะนะคือก็เพิ่งมานะครับแล้วก็ อยากรู้ว่า แกนนำเขามีผลประโยชน์ยังไง ผลประโยชน์ที่เขาเรียกร้องคือเขาเรียกร้อง จากสมาชิกหรือไง แล้วแกนนำ เขาเป็นสมาชิกอยู่ด้วยหรือเปล่าแล้วทำไมเราถึง ยอมมาตังไปให้แกนนำ
เรียนท่านผู้ว่าครับ คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ต่างๆเป็นเรื่องที่สมยอมหลังจากนะครับหลังจากมีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู แล้วนะครับ ซึ่งในการแปล ผลของ เอ็ม โอ ยู ทาง ทางกฎหมายมีการ ไปเล่นแร่แปรธาตุแปลงแปลงสารนะครับพูดง่ายๆคือฤาษีแปลงสาร ว่า เอ็ม โอ ยู นี่เป็นของพวกเขาเป็นของแกนนำเพียงไม่กี่คน จะทำอะไรก็ได้ นะครับวันนี้ผมเลยมีคำถามให้เธออยากให้ทางท่านธนารักษ์อธิบายว่า เอ็ม โอ ยู นี่ครอบคลุมทุกอย่างไหมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจะพูด ทางกลุ่มโคบาลจะพูดตรงนั้นที่ธนารักษ์ให้โคบาลหมดแล้ว เมื่อวานเราบอกให้โคบาลหมดแล้วทางเกษตรก้าวหน้าไม่ต้องมายึดเช่า ซึ่งสิทธิ์ในการได้ที่ตรงนั้นน่าจะเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่มาสู้ที่สะพานนฤทธิ์ นะครับ ตรงนี้ และการ
หมายหมายความว่าที่ในหกสิบเก้าไร่
ครับ
ตอนนี้โกบาลเอาไปหมดแล้ว
ครับแล้วก็ที่ที่จะจัด ก็บอกทำเป็นของโคบาลหมดแล้วโคบาลทำร่วมกับเจ้าหน้าที่หมดแล้ว นะครับภาษาพูดที่เขาพูดกันเรามีกระบวนการใต้ดินใต้โต๊ะ กลุ่มอื่นไม่ต้องไปแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยกังขาของสมาชิกซึ่งผมพวกผมเป็นแกนนำต้องหาทางออก
กลุ่มเกษตร
เพื่อหาความจริงว่าเป็นอย่างไร
ก้าวหน้า ยังไม่มีที่
ครับก็บอก
ในหกสิบเก้าไร่เลย
ครับในในหกสิบเก้าไร่ตอนนี้อยู่ร่วมกันครับอยู่ร่วมกันแล้วก็กระทบกระทั่งกันทุกวัน
อยู่ร่วมกันสองกลุ่ม แต่ว่าเป็นที่พักพิง
คืออยู่กันมาก่อนนะครับอยู่กันมาก่อนหลังจากไปจากสะพานนฤทธิ์ อยู่มาระยะหนึ่งนะครับการบริหารต่างๆนะครับการบริหารต่างๆการจัดเก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวผลปาล์มในพื้นที่ นะครับพื้นที่แห่งนี้เมื่อก่อนเป็นของอบจ หลังจากอบจ โอนกลับมาธนารักษ์ดูแลโดยเจ้าหน้าที่ธนารักษ์ ซึ่งการเก็บเกี่ยวผลปาล์มผลผลิตในพื้นที่ตรงนี้ต้องต้องมีการส่งธนารักษ์หรือเปล่าผมไม่ทราบ โดยกฎหมาย น่าจะเป็นทรัพย์สินของธนารักษ์ แต่เราสอบถามแกนนำเอาตังค์ไปไหนเอาเงินเอางบเอาเงินเราเนี่ยไปไหนไม่รับคำตอบ เลยเป็นจุดประกายจุดหนึ่งที่เกิดเกิดความขัดแย้งขึ้นมา
เอาเอาเงินอะไรฮะ
นะครับ เงินเงิน
เงินจากการขายปาล์ม
ขายขายผลผลิตปาล์ม
ขายผลผลิตปาล์มไม่ได้เป็นของเกษตรกร
ครับ
ไม่ได้เป็นครับ
ที่อยู่ใน
ครับ
แกนนำทำคนเดียวครับ
ฮะ
บริหารโดยแกนนำกลุ่ม
แกนนำ
ชมรมกบาล
แกนนำเก็บเก็บคนเดียว
สอบถามเกิดสอบถามกันบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เกิดความแตกแยกเกิดการไม่พอใจกันขึ้น
อ๋อเอาแล้วแล้วพวกท่านเอาเงินที่ไหนใช้กินอยู่กันทุกวัน
ตรง ชาวบ้านส่วนมากจะใช้เงินของตัวเองครับ
ไม่ใช่
ใช้เงินของตัวเองบางคนก็ขอจากลูกเพื่อรอว่าการจัดสรรที่สิบไร่จะมาเร็ว
คือเงินเงิน เงิน